โอเคทุกคนก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันในบ้านของเรานั่นเอ
ไปเลย
ง
เราจะให้คนไปซ่อน นี่โอเคไหม
โอเคนะ ก็ วันนี้ก็ช่องของเราเนี่ยเราจะเป็นคนหาส่วนช่องของพี่เราเราจะเป็นคนซ่อนนะแล้วให้พี่เราเป็นคนหาโอเคนะ ต้องมาลองใหม่ไปนี้3รอบแล้วเนาะโอเคนะ
อ่ะตอนนี้พี่กาให้แล้ว
โอเคนะให้พี่ออมไปซ่อนก่อนเริ่มตั้งแต่
เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยว ถ้ามันหมด10 วิเมื่อไหร่คือเองบอกนะโอเคไหม หมด10 วิคือเองเริ่มหาเลย พี่ใช้เวลาในการหาแค่10 วิก็พอแล้ว โอเคนะ
โอเคนะ
โอเคผมเริ่มบอกนะผมจับเวลา7 นาทีนะผมไปแล้ว
ไป โอเคตอนนี้ก็นะฮะให้ทุกคนดูเนาะให้ทุกคนดูหน่อย หยุด นี่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ตัวเลขเคลื่อนอยู่นะตรงนี้นะ ฮึบ โอเคหาได้นะ10 วินาทีเลิก มาเริ่มหาครับ นะเมื่อกี้เราเห็นเหมือนเงาเงาว่าเขาขึ้นไปข้างบนนะ10 วินาทีเขาไม่ได้ไปไหนไกลได้หรอกนะ ไป พี่ออม สงสัยพี่ออมซ่อนข้างล่างนะ ข้างบนไม่มีนะห้องเราก็ล็อกแล้วก็คิดว่าแบบอะไรหรือเปล่านะ ซ่อนข้างล่างอ่ะ อยู่หลังบ้านแน่นะ แต่เขาบอกเขาส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนบ้านนะ อาจจะไม่แน่นะ10 วินี้เขาอาจจะวิ่งไปหลังบ้านก็ได้นะ อุ้ย แล้วก็เราหวาดระแวงนะ อยู่คนเดียวอะ สวัสดีน้องแมว ไม่สนใจพี่สนใจแมวดีกว่า พี่ออม จะหาย ไปตรงไหน ได้เหรอ ไม่มีทางเขาบอกบนบ้านก็ต้องบนบ้านเนาะเอ๊ะหรือว่าจะอยู่ในออฟฟิศของเรานะ เอาก็คือตอนที่เริ่มคลิปนั่นแหละ เขาจะคงไม่อยู่ตรง อะไรแบบเรื่องขนาดนี้นะนี่ก็รอไป1 นาทีแล้วนะเนี่ย3 นาทีแล้วโคตรเร็วเลย นะ เขาแบบเขาจะเดินไปให้เจ็บตีนก็ไม่ได้นะอุ้ยไอเหี้ยลื่นนะทุกคน พี่ออม อยู่นี่เปล่า ไม่มีทางแน่นอนนะคะ โอเค โอ้ยน่ากลัวมากนะทุกคนเล่นซ่อนแอบกัน2 คนนะ แบบกลางวัน พี่ออมเขาจะไปแบบถ้าจะไปด้วยต้องเอารองเท้าไปด้วยอะ ฮะ อยู่บนบ้านแหละ ไม่ไปไหนแหละ ไม่มีนะ หลังประตูไม่มี แล้วใครให้มาเล่นในนี้กลัวมาก แต่ชอบพี่ไม่เห็นพี่ออมไหมพี่ออมไปไหนอะ
ไม่เห็นอะ
เอาพี่ออมหนีไปไหนแล้วเนี่ยเอ๊ะ
ไม่รู้
เอ๊ะเห็นเปิดเปิด เห็นเปิดเปิดนะ เอ๊ะ เห็นตรงนี้เปิดเปิด เอ๊ะ ทุกคนเห็นประตูหลังบ้านเปิด แปลว่า อ้อม ฮัลโหล อยู่ไหน เขาจะอยู่ไหนไปไม่ได้หรอก นอกจากอยู่ไหนสักแห่งหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงไปปิดประตูบ้านก่อน เพราะเราไม่ได้ขึ้นมาทางนี้แล้วใครเป็นคนมาเปิดอะนะ พี่ออมหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เขาต้องอยู่ทางบ้านแน่นอนนะเพราะเห็นประตูเปิดมานิดหนึ่งนะถ้ามองดีๆอะ พี่ออมอยู่ไหน พี่ออม โชคเห็นพี่ออมไหม โชค เห็นพี่ออมไหม ฮะ เห็นอยู่ไหนอะ บนบ้าน พี่ออม อยู่ไหนนะ บนบ้านโอเคบ้าน เติมกับแมวก็เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่องทุกคนจะ7 นาทีแล้วอะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะมันจะ7 นาทีแล้วทุกคน ถ้างั้นนะ เราจะไม่ อะไร ไม่หาแล้วแหละ หารอบบ้านแล้วไม่เจอแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะอยู่หลังบ้านแหละเพราะเราเห็นว่าประตูห้องครัวเปิดไว้อยู่นะ